เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่า Passive voice ในภาษาอังกฤษคืออะไร มาค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ Passive voice นะคะ เราจะต้องทำความรู้จักกับ Active voice ก่อน Active voice นะคะ คือประโยคที่เน้นประธานหรือเน้นผู้กระทำโดยตรงค่ะ โดยรูปแบบนี้นะคะ จะบอกชัดเจนว่าใครทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น Yeosang sing a song เราจะใช้ Active voice ในกรณีที่ต้องการสื่อสารให้ชัดเจน เข้าใจง่าย เน้นว่าผู้กระทำคือใคร ใช้ในการพูดทั่วไป การเล่าเรื่องหรือบทสนทนา ทำให้ประโยคกระชับ ไม่เป็นทางการมากค่ะ โครงสร้างของ Active voice subject บวก verb บวก object ถ้าเป็นกริยาไม่ต้องการกรรม subject บวก verb จำไว้ให้ดีนะคะ โครงสร้างของ Active voice จะเป็นโครงสร้างนี้ไม่เปลี่ยนรูปค่ะ ในเมื่อเรารู้จัก Active voice กันไปแล้ว ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับ Passive voice กันค่ะ Passive voice คือประโยคที่เน้นผู้ถูกกระทำกรรมมากกว่าผู้กระทำค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ Tom eat an apple อันนี้จะเป็น active voice ค่ะ พอเปลี่ยนมาเป็น passive voice จะเป็น An apple is eaten by Tom จะเห็นได้ว่าประธานของประโยค passive voice คือสิ่งที่ถูกกระทำค่ะ เราใช้ passive voice ในกรณีที่ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำได้ค่ะ อย่างเช่น An apple was eaten เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนกินแอปเปิลลูกนี้ค่ะ ใช้ในกรณีที่ไม่อยากเน้นหรือไม่สำคัญว่าใครทำได้ค่ะ เช่น The road is repaired every year. ประโยคนี้ไม่ได้เน้นว่าใครเป็นคนซ่อมแซมถนนค่ะ ใช้ในกรณีที่อยากเน้นผลของการกระทำมากกว่าคนทำ อย่างเช่น The homework was finished. ประโยคนี้นั้นเน้นว่าการบ้านนั้นถูกทำเสร็จแล้ว ใช้ในภาษาทางการ ข่าว งานวิชาการ หรือรายงานได้ค่ะ อย่างเช่น The experiment was conducted in 2024 โครงสร้างหลักของ Passive voice นะคะ subject บวก be บวก verb ช่อง 3 ถ้าต้องการบวกผู้กระทำ เติม by บวกผู้กระทำค่ะ โครงสร้างตาม tense ต่างๆ นะคะ Present simple am is are บวก verb 3 Past simple was were บวก verb 3 Future simple will be บวก verb 3 Present continuous am is are บวก being บวก verb 3 Present perfect have has been บวก verb 3 ตัวอย่างประโยคของแต่ละ tense นะคะ Present simple The room is cleaned every day. โดยประโยคนี้จะย้าย the room ที่เป็นกรรมขึ้นมาไว้ข้างหน้า เพื่อเน้นว่า the room ถูก clean every day ค่ะ Past simple The song was written by Yeosang. Future simple The project will be finished tomorrow.
Present continuous the house is being built now และ present perfect the work has been complete already สรุปนะคะ Active voice จะเป็นการเน้นผู้กระทำ ส่วน Passive voice จะเป็นการเน้นผู้ถูกกระทำค่ะ โดย Passive voice นะคะ จะย้ายกรรมขึ้นมาเป็นประธาน เพราะว่า Passive voice เป็นการเน้นผู้ถูกกระทำค่ะ ดิฉันนางสาว natcha vichakhot ขอจบการนำเสนอเรื่อง Passive voice เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ